สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคน
โอ้ยบ่ทักไปหามันก็บอกว่าเจ้างานมาบอกว่าเจ้าโอ่งออกมาโอ่งมากกว่า
หลังจากไปก้านเห็ดมาเมื่อคืนป้าดา
ความที่ไทย
การเห็ดปวกได้สมีแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบวกเฮ็ดนะ
เพิ่นกำลังกินข้าวเช้าครับ มาเด้อกินข้าวนำกัน
มาเด้อกินข้าวเนี่ยกินกับแบบบ้านๆนี่แหละแซ่บกินหลายคน
แม่สิเมาหัวนี่
เสียบอยู่แต่แค่เรื่อง
ผัด
จะแค่
ผัดเห็ด ผัดเห็ดสมปลา
มาครับมา
ลาบงัวเขียว
ตำบักฮุงโอ้ มีหม่ำพร้อม หนึ่งปลา
นะแซ่บ
แซ่บๆจวด
ก็เงาไปเงินน่ะเขา หลังตู้ก่อนก็เขาหลังตู้กัน
ข้าว
น้อยขายให้มันรีบแบกมาอยู่ให้ขายให้บักไอ้ภาษามีดแหละมาอยู่
ๆเออ
มันหยังผิดเลย
กูสงสัยแล้วนี่
ไม่ได้ยินเสียงรถเสียงร่างอะไรเนี่ย
มาข้าวเด้อ
เอาพักกันจะไป
แม่มือกำกับมานั่งนั่งบอก ตั้งสามคน
หาแม่ข้าวเผาอะค่ะ
แม่มือกำกับมานั่งนั่งนั่งกันสามคน มันจะไป
แล้วก็เลี้ยงกล้วยแหละ
มากินข้าวรู้มามา
อย่าเอาละบ่
มาข้าวข่าวมาลูกวะ
สร้าง
ย้อนแล้วว่ายางหัน ยอดยางแล้วบ่ ไล่ทางกับบทโถมเขาให้หัวแล้วหัน ไม่ใช่นี่
ถึงกันเลย
ไปทางไหน
ถึงมันนี่แหละ เอาก็
มากินข้าวครับ
โอ้ยเอาถึงเอาถึง
กินแล้วบ่
ว่ากินน้อยใหญ่กูจะเบื่อแล้วกูเลย
มาแค่จะกอดได้สบายเช้าแล้วว่าข้างตา
เบื่อแล้วอยู่บ้าน
นั่นแหละ
กินเลย โอ้ไงที่ป้อนเขาอยู่นะ
พ่อจะได้จ้ะ
สำหรับคลิปนี้กับเพียงพอไว้เพียงนี้ก่อนเด้อครับ เด้อครับ
เจ้าเหรอ
นี่มาสองกระหม่อม